เนี่ยมันดังแบบเนี้ยไอ้เสียงเครื่องทำน้ำแข็งเนี่ยนี่ ดูสิจะไม่ให้น่ารำคาญน่าปวดหัวได้ยังไงเนี่ย ดังอย่างนี้ทั้งคืนหอนอย่างนี้ทั้งคืนเครื่องทำน้ำแข็ง เนี่ยจน8:30แล้วยังไม่ปิดเครื่องทำน้ำแข็งเปิดเครื่องแต่เมื่อคืน ตอนนี้มันทำงานเกิน12ชั่วโมงแล้วทุกวันเลยตอนเนี้ย เนี่ยดูเสียงสิเนี่ยเสียงเครื่องทำน้ำแข็งสินี่ดูมันหอนดิ เครื่องมันแบบมันเป็นเครื่องเก่าที่เขาซื้อมาจากที่อื่นที่เขาโละทิ้งแล้ว ที่อื่นเขาโละทิ้งทางนี้ก็ซื้อมา พอเปิดเครื่องวันแรกมันก็ดังแบบนี้ตั้งแต่วันแรกเลยที่ซื้อเข้า แถมไฟก็ไฟฟ้าไฟทางช็อตอีกนะ ทำเอาไฟทาง ไฟสองทางของทางหลวงชนบท ไฟหมู่บ้านไฟที่บ้านนี้ก็ช็อตหลอดไฟขาดหมด เครื่องมันแรงมากดูที่มันดูดไฟไป แล้วค่าไฟที่บ้านแพงทีเนี้ย ไฟมันกระตุกอ่ะ พอเขาเปิดเครื่องมันสายเดียวกันไฟมันก็กระตุก บางวันมีเสียงหวอเสียงอะไรยิ่งกว่าสนามบินอีก น่าเบื่อน่ารำคาญ